เมื่อนักชกอิตาลีมวยเข่าครับ มวยเข่าชาวอิตาลีผู้นี้ครับ ต้องการที่จะมาวัดมวยเข่ากับทางด้านของต้นตำรับอย่างนักมวยไทยครับ งานนี้นี่ศักดิ์ขาวผ่องเล็กรับจัดเดือดและเข่ามันเดือดแน่นอนครับ เป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับ ศักดิ์ขาวผ่องเล็กครับ นักชกจากประเทศไทยครับ ยอดมวยจากผู้สื่อข่าวกีฬาครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ เจอกับเขาคนนี้ครับ นี่ครับ อเลสซิโอ ดิแองเจโลครับ นักชกชาวอิตาลีครับ ทั้งคู่นี้เจอกันที่เมืองทิโวลีประเทศอิตาลีในรายการวันทรงชัยคอมแบทลีกนะครับ เมื่อวันที่สี่ครับ เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ โอ้โห ศอกขวาไปครับ โอ้โห ศักดิ์ขาวผ่องเล็กครับ แม่ชกกันในกติกามวยไทยแน่นอนครับ มาเท้าเข่าศอกใช้ได้อย่างเต็มที่ครับ อืม แข้งซ้ายสูงไปครับทางด้านของศักดิ์ขาวผ่องเล็ก ศักดิ์ขาวผ่องเล็กนี่ดีกรีเวทีแชมป์เวทีลุมพินีครับ ได้รับรางวัลยอดมวยนะครับ จากสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ แข้งซ้ายสูงครับ ทางด้านของศักดิ์ขาวผ่องเล็กแล้วก็แชมป์ต่างๆอีกมากมายครับ นักชกชาวอิตาลีผู้นี้นี่ครับ มวยเข่าครับ อื้อหือ ถนัดการใช้เข่าครับ จังหวะและแขนเข่าขวามาครับ ทางด้านของ อืม อเลสซิโอ เจอหมัดขวาคืนไปครับ จากศักดิ์ครับแข้งขวามา อเลสซิโอ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ อเลสซิโอ นี่นักชกชาวอิตาลีนะครับ แข้งขวาไปครับจังหวะนี้ครับ ถีบขวาหน้ามาก่อนครับ ทางด้านของศักดิ์ขาวผ่องเล็ก ขาวผ่องเล็กสืบเท้าเข้าหาครับ เหวี่ยงฮุกซ้ายไปครับ อเลสซิโอ จับตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวาคืนครับ ศักดิ์เข่าขวามาเข่าขวาคืนเหมือนกันครับ อเลสซิโอ ครับ วัดเชิงเข่าครับจังหวะนี้การไล่แขนครับ อืม เข่าซ้ายครับยัดไป เข่าขวาคืนมา เดินเข้าหาครับ ไล่แขนเข่าขวาครับ เข่าขวาคืนเหมือนกันครับ ไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียวครับ แล้วก็พลิกลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับ โอ้โห เสียเหลี่ยมครับ เสียเหลี่ยม แม่ นี่ครับ อืม มาเปิดมาหมัดซ้ายลำตัวครับ ทางด้านของขาวผ่องเล็กครับ อาเลซิโอ เดินเข้าบทเข้าบี้ครับ แข้งซ้ายสาดมาก่อนครับ ขาวผ่องเล็ก ถีบขวาหน้าครับ ขาวผ่องเล็ก อาเลซิโอ เย็บขู่ไว้ก่อนครับ จังหวะนี้เย็บขู่ครับ หมัดหนึ่งสองครับ อืม ล็อกไว้จับตีเข่าขวาครับ อาเลซิโอ ตีเข่าขวาครับ อาเลซิโอ ครับ มาครับ มาวัดเชิงไล่แขนมาไล่เข่าไล่แขนครับ จังหวะนี้ครับ ไม่ทำอะไรกรรมการแยกออกมาก่อนครับ ว่ากันใหม่ที่กลางเวที สาดแข้งขวาไปครับ อาเลซิโอ สาย โอ้ เจอศอกขวาครับ จากทางด้านของขาวผ่องเล็กครับ แข้งซ้ายสูงครับ ขาวผ่องเล็ก อาเลซิโอ อย่าลาวๆครับ เดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ หวดแข้งซ้ายลำตัวครับ หนึ่งสองครับ จับตีเข่าขวา เข่าขวาขึ้นเหมือนกันครับ โอ้โหครับนี่แหมใช้อาวุธกันได้อย่างหลากหลายเหลือเกินครับ เข่าซ้ายเข่าขวาครับขึ้นมา ไล่แขนครับ อืม การไล่แขนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่ครับ แล้วก็นักชกอิตาลีผู้นี้ก็ถือว่าใช้ได้เช่นเดียวกันครับ แน่นอนครับ อืม เข่าซ้ายยัดมาครับ ทางด้านของขาวผ่องเล็ก เข่าซ้ายคืนครับ อาเลซิโอ เจอศอกขวาครับ ศอกขวาจากศักดิ์ครับ อืม จังหวะไล่แขนครับ พยายามแม่เข่าขวาครับ ศักดิ์ขาวผ่องเล็กครับ โอเคครับ กรรมการแยกออกมาก่อนครับ คอยมาวัดกันใหม่ครับ อ้าว หมดยกที่หนึ่งครับ โอ้โห เป็นไงครับ นี่แค่ผ่านไปยกหนึ่งครับ อือหือ ใช้อาวุธแม่ไม้มวยไทยกันได้ดีเหลือเกินครับ อันนี้ต้องขอชื่นชมครับ นักชกชาวอิตาลีผู้นี้ครับ แหมถือว่าชกได้ดีครับ ใช้อาวุธแม่ไม้มวยไทยได้ไม่แพ้นักมวยจากประเทศไทยเช่นเดียวกันครับ ก็ถือว่าอันตรายครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกด Subscribe กันด้วยครับ ช่อง YouTube นะฮะของ Coach Cheir TV ครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยครับ โอมาครับ พักน้อยครับ ลุยกันเลยครับ เดินเข้าหาแข่งสายสูงไปก่อนครับ หมัดซ้ายตามครับ อาเลซิโอ แข่งซ้ายมาครับ จากนั้นของขาวพองเล็กถีบขวาหน้าครับ สกัดจังหวะ อาเลซิโอเข้ามา อืม หัวซ้ายมาเจอหมัดซ้ายคืนครับ ระวังครับ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทครับ อย่าเลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ เดินเข้าหาจังหวะนี้ครับ ยังไงดีครับ อืม หัวขวาผางไปก่อนครับ ขาวพองเล็ก ร้อยหนัดครับ ร้อยหนัดซัดกันไม่หยุดครับ ร้อยแรงแกงหางงัวครับ จังหวะนี้ขวาครับ ตัดขาไปครับ เดินเข้าหาครับ เย็บซ้ายมาก่อนครับ อาเลซิโอ ขาวพองเล็ก หวดขวาครับ อื้อหือ เน้นเจาะขาครับ ไม่เป็นเบาหวานก็ตัดขาได้ครับ โอ้ย หลอก หลอกที่จะเตะขา แต่ว่าหวดหมัดซ้ายไปแทนครับ ขวามา แหมวืดนิดนึงฮะ อาเลซิโอ ยับมา ยับมาครับ จะเข้าในไม่ให้เข้าครับ ยิงหมัดซ้ายมาครับ สักขาวพองเล็ก อาซิโอ เดินเข้าหา เตะพับในครับ ขาวพองเล็กเข้ามาครับ อืม ยังจังหวะยังไม่ได้ครับ ถีบไปก่อนครับ ขาวพองเล็ก อืม หมัดขวาครับ ขาวพองเล็ก อาเลซิโอ เดินเข้าหา ยังไงดีครับ หวดขวาครับ ขาวพองเล็ก เน้นตัดขาไปก่อน อู้ ศอกขวาครับ อาเลซิโอ แล้วจับตีเขาครับ ทางถนัดเขาตีเข่าไปครับ อาเลซิโอ ไล่แขนตีเข่า เข่าขวาขึ้นมาเหมือนกัน ขาวพองเล็ก จังหวะนี้ไล่แขนครับ ตีเข่าซ้ายครับ อาเลซิโอ โอ้โห เข่าได้หลายดอกอยู่ครับ อาเลซิโอ ผู้นี้ ขาวพองเล็กต้องสลัดออกมาก่อนครับ แล้วศอกซ้ายแหมตั้งเข้าไปเลยครับ ทื่อๆเข้าไปเลยทีเดียวครับ จังหวะนี้ ล็อกไว้ก่อนครับ อาเลซิโอ กรรมการต้องแยกออกมา เดินมา อืม แข้งซ้ายลำตัวครับ สักขาวพองเล็ก เดินเข้าหาหมัดหนึ่งสองครับ ขาวพองเล็กเน้นลำตัวครับ ซ้ายลำตัวหวดไปครับ ขาวพองเล็กหนึ่งผาง จังหวะนี้หวดเข่าหนึ่งผางครับ อืม เข่าคืนเหมือนกัน อาเลซิโอ แต่ติดแขน จังหวะไล่แขนครับ เข่าขวามาครับ ขาวพองเล็ก เข่าขวา อาเลซิโอ เอาอะ ดวลเข่ากันครับ ดูกันว่าเข่าใครมันจะดีกว่ากันครับ เชิงของเกมวงในการรุกไล่ครับ จังหวะนี้ถีบมาก่อนครับ เจอมาซ้ายคืนครับ จากอาเลซิโอ ขาวพองเล็กเดินเข้าหาบดเข่าขวาไปครับ เข่าขวาคืน อาเลซิโอ ขาวพองเล็กไล่แขนมาครับ ตีเข่าขวาครับ แทงเจ็บมาครับ จังหวะนี้หนึ่งผางสองผางครับ เข่าขวา อาเลซิโอไล่แขนมา เข่าขวา อืม ทำไมครับ เอา จุกครับ โอ้โห อาเลซิโอจุกครับ จังหวะนี้ โอ้ย กรรมการต้องนับครับ โอ้โดนไปหนึ่งนับก่อนเลยครับ ยังไงครับไหวไหมครับอ่ะ ไหวก็ลุยกันต่อครับ เอาละครับนี่ครับเข่าขวามาขาวพอเล็กเข่าซ้ายคืนครับอเลสซิโอยังไม่ยอมแพ้ครับ แหม มาครับเข่าขวาครับเข่าให้ถึงไส้เข่าให้ถึงเครื่องในครับเข่าขวาคืนเหมือนกันเข่าขวามาขาวพองเล็กเข่าซ้ายคาเลซิโอ ยังไงดีครับโอ้โหหมัดลำตัวครับขาวพองเล็กแข้งซ้ายลำตัวตามด้วยหมัดขวาแล้วจับตีเข่าครับตีเข่าคืน ถอยออกมาโอ้ยโยนเข่าใส่เข่าซ้ายลำตัวเข่าขวาเข่าขวาผางอีกทีตัวงอครับเพลียงเสียแล้วครับยอมเลยครับตั้งคุ้มไปเลยครับอาเลซิโอครับโอ้โหขาวพองเล็กชนะไปครับ นี่ครับโอ้โห มวยเข่าอิตาลีครับเจอมวยเข่าไทยเข้าไปครับ แหมเจอเชิงเข่าไทยเข้าไปเข่าเรานี่เข้าเป้าแม่นๆครับ น่าจะมาเพราะการนวดนี่ครับเข่าซ้ายครับ คือนวดลำตัวมาสักพักแล้วด้วยครับ แล้วพอเจออัดลำตัวเข้าไปแบบนี้ครับอื้อหือแทงถึงไส้แทงถึงเครื่องในครับ ดูครับจังหวะนี้งานมาแล้วโอ้ยแทงจกแทงเจ็บครับ โอ้โห อาเลซิโอเขาพยายามสู้แล้วนะครับนี่ครับโอ้ยเข้าไปครับ ไม่จกให้มันรู้ไปครับจังหวะนี้แล้วอีกทีครับอืมนี่ครับคือยอมก่อนเลยครับใส่หน้าเลยครับ โอ้จังหวะนี้หมัดขวาครับขาพองเล็กแล้วนี่ครับจับตีเข่าสีข้างต่อครับ ตีเข่าคืนเหมือนครับอาเลซิโอ จังหวะออกมาแล้วโยนเข่าใส่โอ้กลางท้องเลยครับ อืมแล้วเข่าใส่สีข้างอีกทีครับแล้วเข่าเจ็บอีกทีครับเรียบร้อยครับตัวงอครับเพรียงเสียแล้วครับชาวอิตาลีผู้นี้ครับ ก็ชัดเจนครับเป็นทางด้านของศักดิ์ขาวพอเล็กที่ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สองครับด้วยเข่าครับ อืมนี่ครับ อยากได้เข่าก็ต้องเจอกับเข่าครับ โอเคครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับช่อง Coach Cheir TV ครับ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ